สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องปองป่าย บัดนี้กสิมา react ลูกชายเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ฮะยันพี่ยันยันพี่ยันน้องคิดฮอดลูกชายล่ะพี่น้องค่ะกลัวทุกคนคิดถึงลูกชายล่ะแม่ผู้ใหญ่ค่ะเต้าฟิล์มนราธิปเพชรบ้านแพง ก็ไปเก็บ คลิปการแสดงของน้องที่เคยแสดง เออ มาให้ทุกคนได้รับชมเพื่อให้หายความคิดถึงค่ะเพราะว่าน้องเองยังไม่สบายอยู่นะคะทุกคนค่ะก็ได้ลาพักผ่อนอยู่ค่ะทุกคนค่ะก็กลัวแบบทุกคนคิดถึงความน่ารักความสดใสของเต้าฟิล์มก็ไปเอาเก็บเอาภาพบรรยากาศที่น้องเคยแสดง มาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะทุกคนค่ะเออถึงความน่ารักถึงความสดใสค่ะแม่ บอกเลยค่ะ อ่ะดูรอยยุงรอยยิ้มแม่ค่ะเอออ่ะไปรับชมกันเลยว่าเป็นยังไงโอ้ยทุกคนค่ะก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะทุกคนจะให้ทุกคนไปรับชมถึงความน่ารักค่ะแล้วค่อยมา react กันก่อนแล้วค่อยมาพูดกันเออวิเคราะห์กันว่าเป็นยังไงเออคลิปนี้อ่ะไปรับชมเลยค่ะแม่ แม่ เป็นยังไงบ้างคะถึงความน่ารักถึงความสดใสทุกคนค่ะเอามาให้แม่แม่ดูจะได้หายคิดถึงทุกคนค่ะแม่ ถึงลูกชายไม่สบายนะคะทุกคนค่ะ แม่ผู้ใหญ่ก็จะมา reaction ให้ทุกคนเห็นถึงผลงานถึงความน่ารักถึงรอยยิ้มของเด็กผู้บ่าวบ้านๆคนนี้แบบไม่หายจากโลกโซเชียลไปเลยค่ะทุกคนค่ะแม่ผู้ใหญ่สัญญาค่ะจะทำคลิป reaction ให้เต้าฟิล์มเช้าเที่ยงเย็นไปเลยค่ะแม่ จะไม่ให้ลูกลูกชายหายจากโลกโซเชียลไปเลยค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าตอนนี้ช่อง YouTube แม่ผู้ใหญ่ปูนาก็ขึ้นฟีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะก็ดันอัดโปรโมทแบบน้องเต็มที่เลยค่ะทุกคนแล้วก็จะพยายามทำคลิป reaction ให้น้องแล้วก็ไลฟ์สด reaction ให้น้องแบบทุกวันทุกวันทุกวันค่ะทุกคนค่ะไม่ต้องถามหาเหตุผลว่าเพราะอะไรค่ะเพราะคำว่ารักคำเดียวค่ะทุกคนค่ะเข้าใจไหมคะอ่ะไปรับชมถึงความน่ารักกันอีกค่ะแล้วค่อยมาพูดคุยกันอีกระหว่างการดูนะคะอ่ะไปรับชมกันเลยค่ะ สังเกตรอยยิ้มค่ะสังเกตรอยยิ้ม สังเกตการฟ้อนค่ะสังเกตการฟ้อน เธอ บนเวทีคือแบบสง่ามากมีเสน่ห์มาก ไม่ได้ไม่ได้อวยลูกชายนะคะไม่ได้ชมนะดูสิแม่ การมีเสน่ห์ของเขาโดดออกมาจากเวทีเลยค่ะแม่ขา เธอ ไม่ให้ฉันรักยังไงเธอดูสิแม่ จะไม่ให้แม่ผู้ใหญ่รักหัวปักหัวปั๊มได้ยังไงคะแม่ขาแม่ดูค่ะ คุณแม่ดูถึงความน่ารักดูถึงรอยยิ้ม อ๋อ เธอเป็นเด็กที่ร่าเริงเป็นเด็กที่สดใสมากทุกคนค่ะเออ ดูรอยยิ้มดูแววตาเธอลูกชายฉันจะไม่ให้ละฉันรักฉันหลงได้ยังไงแม่จะไม่ให้ฉันทุ่มเททำ ทำการ reaction ให้ลูกชายฉันได้ยังไงแม่ เธอก็ดูสิถึงความน่ารักถึงความหล่อฉันไม่ได้พูดนะเธอฉันเอาความหล่อเอาความน่ารักเอาความมีเสน่ห์ของต้าฟิล์มมาแบ่งปันให้ทุกคนดูค่ะฉันแบ่งปันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยค่ะใครว่า ภาพนี้น้องหล่อน้องมีเสน่ห์คอมเมนต์มาค่ะใครว่าภาพนี้น้องหล่อน้องมีเสน่ห์แววตาน้องแบบเธอ มันน่าชวนมองมองยังไงก็ไม่เบื่อเธอค่ะคือแบบประเภทว่าดูไปแล้วแบบยิ้มไปด้วยฉันมีความสุขมากฉันบอกเลยฉันดูคลิปนี้ฉันมีความสุขมากฉันเห็นรอยยิ้มน้องฉันเห็นความร่าเริงความสดใสน้องฉันบอกเลยค่ะฉันเหนื่อยจากการทำงานแล้วฉันมาดูคลิปนี้ฉันหายเหนื่อยเลยค่ะใครเป็นเหมือนฉันบ้างพิมพ์มาคอมเมนต์มาอันนี้คือพูดเรื่องจริงเลยฉันดูกี่รอบกี่รอบฉันก็ไม่เคยเบื่อเลยคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่คุณภาพเป็นอีกหนึ่งคลิปที่น้องหล่อและน้องอยู่บนเวทีน้องเด่นมากมีเสน่ห์มากอ่ะคลิปนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่น้องหล่อและ perfect ที่สุดบนเวที อ่ะใครคิดเหมือนแม่ผู้ใหญ่พิมพ์คอมเมนต์มาพูมาเลยค่ะแล้วคิดเห็นยังไงพิมพ์มาค่ะแม่เอออ่ะ ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะใครที่เพิ่งเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยค่ะอ่ะไปรับชมความน่ารักกันอีกแล้วค่อยมาสรุปกันช่วง ท้ายคลิป อ่อนซ้อนลูกชายแม่เลยนะ รอยยิ้มนะแม่ หล่อมากบอกเลยน่ารักมาก มีเสน่ห์มากแม่ เป็นผู้ชายที่หล่อมาก เดี๋ยวนะคะ เป็นจะเป็นผู้ชายที่หล่อมากและมีเสน่ห์มากเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะแม่ เป็นผู้ชายที่หล่อมากเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์มากเธอบนเวทีขนาดมุมข้างนะคะสี่สิบห้าองศายังหล่อขนาดนี้ค่ะเธอถ้ามองเต็มๆฉันเชื่อเลยค่ะว่าเธอต้องหลงรักค่ะ จริงแม่ดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่ออาใครคิดว่าเหมือนแม่ผู้ใหญ่บ้างเวลาทำงานเหนื่อยๆมาแล้วได้มาดู คือเวลาเราทำงานเหนื่อยๆมาแล้วเรามาดูคลิปเต้าฟิล์มแล้วเรามีความสุขมันทำให้เราหายเหนื่อยมันทำให้เรามีความสุขมันให้ทำให้เราผ่อนคลายมันทำให้เราแบบหายเครียดกับรอยยิ้มของเด็กคนหนึ่ง ทุกคนค่ะซึ่งมีทั้งความหล่อความน่ารักความมีเสน่ห์ทุกคนแต่ถามบอกเลยว่าถ้าใครได้สัมผัสเต้าฟิล์มจริงๆรู้นิสัยและตัวตนของเจ้าฟิล์มเต้าฟิล์มจริงๆเต้าฟิล์มเป็นเด็กที่น่ารักมาก และเป็นเด็กที่น่าสงสารและเป็นเด็กที่น่าเอ็นดูทุกคนค่ะบอกเลยค่ะถ้าใครที่ได้สัมผัสตัวตนน้องจริงๆซึ่งแม่ผู้ใหญ่ได้สัมผัสแล้วก็คือหลงรักและเอ็นดูและสงสารลูกมากก็ถึงออกมาทุ่มเท reaction ให้ลูกให้ลูกประสบผลสำเร็จให้ลูกเจริญมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานให้ลูกได้มีชื่อเสียงอย่างที่ลูกตั้งใจไว้ เออให้ลูกแบบ สมปรารถนาทุกคนค่ะอ่ะทุกคนเราก็ร่วมกันมา support น้องสนับสนุนน้องส่งให้น้องไปถึงฝั่งฝัน เวลาเห็นคลิปน้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนค่ะพยายามช่วยกันค่ะ support น้องส่งพลังบวกให้น้องให้น้องสู้ๆมีกำลังใจในการทำงานและสร้างสรรค์ผลงานที่น่ารักน่ารักแบบนี้ให้เรารับชมเรื่อยๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนค่ะก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะอย่ารักแต่ปากค่ะต้องลงมือปฏิบัติและพร้อมที่จะ support ด้วยนะคะแม่ อ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ